What?
ฮะ
Tell, tell Bella it's food.
ฮะ
So
Come here. I do like on YouTube little bit.
I tell her to eat.
อ๋อ เธอไลค์
Isabel! Bella! Det är mat! Isabel!
เดี๋ยว she will come. เธอไลค์ให้หน่อยด้วยป่ะ What you think Leo?
Oh, sad. You want? Kom, det är mat!
I can take one ก็ได้ป่ะป่ะ
Yeah, can you wait a little bit?
I can take one ก็ได้ อุ้ยสวัสดีค่ะแปดท่านสวัสดีค่ะแปดคนสวัสดีค่ะแปดคนสบายดีบ่สบายดีบ่สบายดีก็แปดคนโอ้ยเลขแปดเลขจักรวาลเลขจักรวาลนี่เลขแปดเลขแปดนี่เลขจักรวาลเลยสิบเอ็ดคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสิบเอ็ดท่านผู้เลอโฉมสวัสดีสิบเอ็ดท่านผู้เลอโฉมเจ้าค่ะก็ไม่ได้ไล่อ่าสดทาง YouTube หลายมือกินข้าวไปเนาะค่ะ
Up to you. Not me.
Up to you ปะนะสิกินสิกิน Hi.
Idag har pappa lagat mat.
Hello.
Pappa nöjd.
Hi.
Jag
How are you?
själv.
Kolla Louis.
โอ้ยหนาว
Har du varit nu här?
Nej.
Va?
Han har gjort det själv.
หนาว สวัสดีค่ะสิบสี่คนสิบสี่คนสวัสดีจ้า
Eller? Kom nu.
โอ้ยแสบตาหาแจก ดากมือเอ้ย
Det är jag som har lagat maten.
พากันไปซื้อต้นไม้ไปซื้อต้นไม้เข้าบ้านคอยเราคอยละจำร้านต้นไม้บ่ได้ก็เลยบ่ได้ต้นไม้ซ้ำเฮ้ยสิเว้าอันหนึ่งสู่ฟัง You are so beautiful. Thank you very much.
Oh, thank you, thank you. Nej, jag skiter på det.
Thank you very much.
Jag, jag orkar inte vänta på det.
Hon var jättenära på att sova.
Thank you very much.
Konstigt när vi var uppe till två, tre i natt.
Nej, han, inte jag. Vad fan är du?
อันพวกเจ้าจำจำที่ข่อยไปไหว้องค์ปู่พญานาคที่ชะอำได้แม่นบ่ ไปไหว้ปู่ พญานาคที่ชะอำเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่ชะอำ อืม จำได้แม่นบ่ส่วนมากคลิป ส่วนมากนะคะคลิปอีหยังที่แบบว่า ที่แบบที่แบบ
Använder ingen
มันบ่ได้เกี่ยวกับสังคม
Lite grann. Det är jättestarkt.
มันบ่ได้เกี่ยวกับสังคมแบบ หมอลำ
Ska dina äta?
อ่าเป็นแบบเฮฮา ปาร์ตี
Ja, det är bra för dem. Det är som att borsta tänderna typ.
้ เป็นแบบว่า
Ja, hur
Kycklingen ser torr ut.
อ่าจั่งใดล่ะ
De här är mindre, jag körde dem lika länge som brukar göra.
เฮฮาปาร์ตี้ เป็นคลิป อันเว้าเต้นๆเว้าอิหยังกันในในโลกโซเชียลเราสิมักเบิ่งแบบนั้นใช่ไหม
Hämta grillkula så måste jag.
แต่ บางคลิป ในเนื้อหาสาระในคลิปของแต่ละคลิปนะมันจะมีมุม อีกมุมหนึ่งที่มันสอดแทรกได้ความรู้กับเรา
Ja. Den är okej, men den är inte torr.
คนก็จะ ไม่ค่อยดูหรอกคนสิไปเบิ่งอิหยังที่แบบว่า
Kycklingen.
ไร้สาระแหน่จักหน่อย
Det är rött.
อันนี้แม่หนูนาบ่ได้หมายถึงว่าพวกเจ้าเป็นคนไร้สาระเด้อ
Den här sidan såg bättre.
แต่คลิปที่ข่อยไปไหว้องค์ปู่พญานาคนะ
Kanske på ena sidan.
ข่อยตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งจิตอธิษฐานตัวเองนะคะว่า
Kolla grillkula.
เอ๊ะมันจะมันปีใหม่แล้วนะเลขออกสองงวดต่อกันเนี่ยพี่น้องเลขข่อยน่ะออกสองงวดต่อกันห้าแปดกับแปดเก้า ห้าแปดกับแปดเก้า
Det blir pommes frites imorgon också.
เลขออกห้าแปดงวดที่แล้วงวดนี้ออกแปดเก้าข่อยไปไหว้องค์ปู่พญานาค
Kul mamma.
ข่อยไป นอน
Jag vet vart jag
อยู่บ้านเช่า
kör åkte ner förbi din skola.
ไปงานวันเกิดมู แอนเบียดอยู่ที่ชะอำ
Jag bara, hur långt ska vi åka? Jag vet inte vart vi är.
นอนแล้วข่อยฝันฝันว่าน้ำมันไหลออกจากเตียงนอนเนี่ยไหล ไหลไหลไหลออกไหลออกในห้องน่ะน้ำเต็
Jag sitter bara i telefon där.
มท่วมหมด
Kolla
ข่อยตื่นขึ้นมาข่อยย้านข่อยย้านน้ำมันไหลน้ำไหลกระดอกกระเดี่ย คือ ในปัจจุบันใน ในความฝันที่ฝันเห็นน้ำไหลออกมาเนี่ยฝันเหมือนกับ องค์ปู่เนี่ยเพิ่นบอกว่า มึงมาหม่องนี้แล้วมึงต้องมาไหว้กู
Då blir det.
มันเป็นภาพ เออมึงข่อยย่างเล่นของข่อยของข่อยไป มองไปตรงกันข้ามแล้วมันเป็นหม่องศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่าเป็นหน้าองค์ปู่พญานาคเป็นหน้าเป็นรูปพญานาคตาใหญ่ๆตาใหญ่ๆอ่ะเป็นรูปพญานาค มึงมาถึงที่นี่แล้วนะมึงต้องมาไหว้กู
Vad bra.
เออข่อยตื่นขึ้นมาถึงข่อยย้านน้ำถึงข่อยย้านตาเพิ่น
Tycker jag är perfekt mat. Jättegott.
แม่น้องมูลี่ก็เลยขับรถจะพาไปเที่ยวชะอำนางก็เลยบอกว่ายายนีรู้ไหม
Sallad.
ที่เนี่ยมีวัดองค์ปู่พญานาคนะ อันอันองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไปไหว้ไหมเดี๋ยวจะพาไปไหว้ ไปกิ๊กพาพี่ไปหน่อยพรุ่งนี้เช้าพี่ก็กลับบ้านพาพี่ไปก่อนที่พี่จะกลับบ้าน แต่คนที่พาข่อยไปเนี่ยบัดบ่แม่นน้องกิ๊กเป็นคนเป็นเป็นคนที่เฮ็ดงานในหมู่บ้านในอสังหาอสังหาตรงนี้เป็นอ่าเป็นเป็นเป็นเขาเอิ้นว่าโทษทีค่ะ
Eller jag har sett hang, nya Hunger Games första.
เป็นหมู่บ้านที่หมอปลาอยู่
Sen kom det ut en ny fantasyfilm som
น้องเขาทำน้องเขา
ut i rymden.
ทำงาน
Dragits bra.
กับเจ้าของเจ้าของหมู่บ้านที่หมอปลาอยู่ ข่อยบ่รู้จักข่อยก็เลยเอาชื่อหมอปลามาอ้างอิงเนาะเออนั่นแหละก็น้องคนนี้แหละ <laughs> มาฮับข่อยอยู่บ้านพาข่อยไปไหว้องค์ปู่พญานาค นางก็เลยว่ายายณี ธูปอะจุดธูปขอพรเด้อเพื่อได้หวยได้เลขพะนะ ข่อยก็ไปข่อยก็ไป ข่อยเข้าไปปุ๊บ
Men det är flera avsnitt.
เนี่ยค่ะ น้ำตาข่อยมันไหลไหลแล้วคือจังข่อยสิไห้ ข่อยอยากไห้แล้วข่อยอยากฟ้อนข่อยอยากฟ้อนข่อยเข้าไปแล้วข่อยไปเห็นหัวองค์ปู่พญานาคเนี่ย เหลียวเบิ่งขึ้นแพตัวใหญ่
Gjorde en pilot på
ข่อยอยากฟ้อนมันอยากฟ้อนเองอยากฟ้อนแล้วในใจเนี่ยมันอยากไห้น้ำตาเนี่ยมันอยากไห้ออกมา มันมีความสุขจากภายในแล้วมันอยากฟ้อน เออ มาจุดธูปขอพรข่อยก็เลยตั้งจิตตั้งจิตด้วยใจที่ ที่บริสุทธิ์ของตัวเองเป็นใจที่สะอาด
Känns som hon här kör
จะปีใหม่แล้วมันเข้าเดือนมกรามันสิ เข้า
Jag tänkte jag körde så många förr.
อ่าปีใหม่แล้ว
Nu är det en hel månad.
อีกหนึ่งเดือนจะเข้าปีใหม่หลวงองค์ปู่ ลูกเนี่ย ขอพรจากองค์ปู่ ไม่รู้จะเอาอะไรให้แฟนคลับแฟนเพจเพราะว่าแฟนคลับแฟนเพจเยอะจะมานั่งส่งของแบบเนี้ยให้แฟนคลับแฟนเพจจะมานั่งส่งกาแฟโกโก้ให้แฟนคลับแฟนเพจเนี่ยมันไม่พอหรอกเพราะแฟนคลับเราเป็นแสนเป็นล้าน ลูกขอ จุดธูปเนี่ย ลูกขอหวยให้กับแฟนคลับแฟนเพจลูกด้วยเถิด เดือนธันวาคม บัดนี้จุดธูปเสร็จเนาะไปไหว้เพื่อลงมาจุดธูปเสร็จจุดธูปเสร็จนะ อ่ามันเป็นเลขห้าแปดเก้า ห้าแปดเก้า เบิ่งทุกคนที่จุดที่จุดมาเลขบ่คือกันเด้พี่น้องเลขบ่คือกัน ห้าแปดเก้าข้อยก็ได้ถ่ายรูป ข้อยก็ได้ถ่ายรูป อ่ะอ่ะอันไว้ให้รูปเป็นหลักฐานไว้ เออ มาฮอดบ้านข่อยก็มาเว้าสู่แฟนคลับข่อยไลฟ์สดอยู่แฟนเพจข่อยฟังไลฟ์สดอยู่แฟนเพจฟังข่อยก็บอกเพิ่นเลขตัวนี้เด้อได้ห้าแปดเก้ามา เออผู้ผู้เพิ่นถือเพิ่นก็ถือห้าแปดแต่ว่าข่อยเป็นคนบ่ซื้อเลขนี่แหมข่อยเป็นคนบ่ซื้อเลขเลขก็ออกห้าแปดเป๊ะเลยห้าแปดวันที่สิบหกธันวาคม อืม
Det är nyårsafton.
งวดนี้มันมาออกอีก แปดเก้าข่อยก็นึกว่าเลขมันสิออกมื้ออื่นข่อยก็ว่าเลขสิออกมื้ออื่นมื้อนี้ข่อยไลฟ์สดกับแฟนคลับแฟนเพจในช่องแฟนเพจเนาะเพิ่นถามข่อยว่ายายณีหวยหวยงวดนี้ได้ตัวไหน อันได้ห้าแปดเก้าค่ะกะเป็นเลขอันเก่าที่ข่อยขอจากองค์ปู่พญานาคมาแหละแต่เลขห้าแปดออกแล้วเด้อมันเหลือแปดเก้าพวกเจ้าซื้อเอาเด้อพะนะ ข่อยละเสียกะโหลกดันมาไล่มื้อนี้ข่อยว่าเลขสิออกมื้ออื่น ข่อยคิดว่าเลขมันสิออกมื้ออื่น เลขออกแปดเก้าไอ้น้องจงบอกยายณีหวยเจ้าออกอีกแล้วงวดที่แล้วห้าแปดงวดนี้แปดเก้าไปนะ
Tröttade snart den här byggen.
เออ อันเรื่องของเรื่องมันเป็นจังซี่พี่น้องข่อยตั้งจิตอธิษฐาน นะ
Spelar musik i
อันนี้มันสำคัญมากๆเลยสำคัญมากๆข่อยมองเห็นธูปหลากหลายเป็นพันๆเป็นพันๆธูปก่อนข่อยสิกลับบ้านเนี่ยข่อยเลยมองไปที่ไปที่องค์ปู่พญานาคข่อยบอกว่าเลขทุกตัวเนี่ยที่เพิ่นจุดเนี่ยมันบ่ได้ออกตามตามที่ออกตามธูปดอกมันจะออกตามที่องค์ปู่พญานาคเพิ่นเห็นคนคนไหนที่มันมีจิตใจดีคนคนไหนที่มันเป็นคนดีเพิ่นสิเป็นคนมาวาดรูปในธูปให้เองข่อยขอพรเพิ่นข่อยเว้าซะมันละข่อยก็กลับบ้านเลยคนไปขอพรจากเพิ่นเฮาเป็นคนจิตใจบ่ดีเฮาเป็นคนจิตใจสกปรกเฮาไปขอพรเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้เฮาดอกอันนี้สิ่งที่ข่อยข่อยเว้าณมื้อนั้นเด้อ่ะแต่ถ้ามื้อใดอ่ะถ้าพวกคนพวกเจ้าเป็นคนดีเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับเจ้าของคิดว่าตัวเองน่ะเป็นคนดีซื่อสัตย์กับตัวเองแน่นอนแหละ
fem dagar. Gott, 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 gott.
องค์เทพเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเห็นเพิ่นค้ำใจเฮา ได้เพิ่นจะเป็นคนให้รางวัลเฮาเองอ่ะข่อยคิดณโมเมนต์นั้นข่อยก็กลับบ้านเลยข่อยข่อยบ่เป็นคนที่ซื้อหวยพี่น้องข่อยบ่ซื้อหวยข่อยบ่ซื้อเลขข่อยเป็นคนบ่ซื้อหวยบ่ซื้อเลขเออคือขอพรน่ะอยากให้แฟนเพจเพิ่นได้ซื้อเพิ่นได้ถูกข่อยก็ยังตั้งข่อยก็ยังเว้าอีกนะว่าสาธุเอาละว่ามันเป็นการวัดใจกันเป็นการวัดใจผู้ใดเบิ่งกูในไลฟ์สดสาธุปู่เอ้ยผู้ใดเบิ่งผู้
Man ska vara kläder.
ขาจนไลฟ์สด
Kolla nu jag
จบเนี่ยผู้ใดมักซื้อเลขก็ให้เพิ่นถูกไปเด้อเลขข่อยก็ยังคิดไปขนาดนั้นพี่น้อง
Just det, Louis kan äta kyckling.
ความตั้งอกตั้งใจความเจตนาดีความเจตนาดีการที่เราการที่เขาขอขอที่ไม่ได้ขอให้ตัวเอง
Jag tror att vi kör kör.
ขอเพื่อเอาละว่าคนไทยเฮาเนี่ยเพิ่นจนหลาย
Jag tror jag
จังใดการถูกหวยก็ดีที่สุดไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนการเล่นหวยไม่ใช่เรื่องผิดมันเป็นการเสี่ยงดวงถ้าบางคนที่เขาดวงดีเขาอาจจะเอาดวงของเขาไปขอพรให้กับคนอื่นได้ถูกหวยให้ถูกหวยรวยเบอร์ให้มันมาในรูปแบบเป็นหวยให้มันมาในรูปแบบในทิศทางใดทิศทางหนึ่งจิต
Jag såg inte om Ola kommer vara och lyssna här.
สะอาด ข่อยก็บ่เป็นคนซื้อหวยพี่น้องข่อยก็เลยว่า
Min granne som
เอาละว่าถ้าเพิ่นอยากให้กูซื้อหวยเล่นหวยขนาดเนี้ยข่อยสิขอข่อยสิไปหาเพิ่นปีหน้าข่อยจะไปหาองค์ปู่ปีหน้าข่อยสิ
Nära där.
ข่อยสิขอเพิ่นอีก
Närmare
เพิ่นอยากให้ถืกหลายแต่เจ้าของบ่เป็นคนซื้อเลข ห้าแปดเก้า
Jag skulle nog göra till
ห้าแปดงวดนี้แปดเก้าคนถือกับข่อยหลายแปดเก้า <laughs> มาเว้าส่ำนี้ละไปแล้ว <laughs> มาเว้า I like the high I high I like the thing sitting on top of your head. Oh, this one, right? Bucket like my flower, plastic flower. Love, love. เดี๋ยววันหน้าแม่หนูนาไปขอพรเพิ่นใหม่เนาะเดี๋ยวสิมาบอกพวกเจ้านำเออเฮ้ยข่อยฝันจะแม่นข่อยฝันข่อยฝันเห็นตั้งแต่พญานาคข่อยมาข่อยได้บ้านหลังเนี่ย
Alltså när
ข่อยมาอยู่บ้านหลังเนี่ยข่อยก็ฝันเห็นองค์ปู่พญานาค เนี่ยบ้านหลังนี้
Ja, jag berättade att de inte två.
Det var ju en.
บ้านหลังอยู่ขอนแก่นข่อยข่อยก็ฝันเห็นพญานาคตัวสีเขียวอยู่เทิงท้องฟ้าตัวใหญ่ๆเรื่องแบบนี้
Sluta tegla ut.
อัน คนที่เพิ่นบ่เชื่อเพิ่นก็จะมาหาว่าเฮางมงายเนาะยายนี้บ่แม่นคนงมงายเดะแต่มันเห็นภาพปาฏิหาริย์เห็นภาพปรากฏการณ์กับตัวเองว้าบ๊ายบายไลฟ์สดนี่ <laughs> สวัสดีปีใหม่เจ้าค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะคิดสิ่งไหนขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาดูแลตัวเองรักสุขภาพสวยๆรวยๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะยี่สิบเก้าท่านสวัสดีค่ะโอ้ยบ่ได้อ่านคอมเมนต์ซ้ำอ่านคอมเมนต์จะขาวก่อนอ่านคอมเมนต์จะขาวก่อน
Jag måste säga hej då.
<laughs>
Säg då.
เออบ่แม่นสิเป็นเจ้าแม่หวยบ่แม่นเพิ่นสิให้มาอยู่ทิศทางหวยซะติ <laughs> อันนี้บ่แม่นบ่ได้มาบ่บ่แม่นเป็นสายอันมานั่งหลอกลวงคนเด้อบ่ได้เป็นสายมานั่งหลอกลวงบ่แม่นมิจฉาชีพเด้อ <laughs> ไม่ใช่มิจฉาชีพนะจ๊ะ <laughs> มันเป็นการวัดใจเจ้าของไปนำงวดหน้าเดี๋ยวจะไปชะอำใหม่ไปชะอำใหม่งวดหน้าไปขอพรปู่องค์ปู่พญานาคให้คนได้ถูกหวยกับลูกให้คนได้ถูกหวยกับยายณีหนูนาสวีเดนให้ออกไปบอกผู้บอกคนผู้ใดทุกข์ๆยากๆให้เพิ่นถือเลขกับลูกเอาทั้งปีขอทั้งปีเด้อปู่เด้อเด้อพ่อเด้อเอาทั้งปีเอาในเมื่อมันจะมายิ่งใหญ่แล้วก็เอายิ่งใหญ่ไปเลยมันตื่นตาตื่นใจไปเลยยายนีบอกหวยถูกทุกงวดทุกงวดไปเลยนะคะจุ๊บจุ๊บเจ้าค่ะปิดมองใดละปะที่น่ะปิดทั้งใดพี่น้องป่องไป <laughs> ปิดทั้งใดสวัสดียี่สิบแปดท่านสวัสดีค่ะยี่สิบเอ็ดท่านขอบพระคุณนะคะยี่สิบเอ็ดท่านเจ้าค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะส้นแก้ว ยี่สิบเอ็ดท่าน มีความสุขสุผู้สุคนเด้ออีแม่ก่อนคำหีดำปื้อๆงวดงวดหน้าแม่หนูนาก็ขอให้พวกเจ้าถูกหวยรวยเบอร์ มันก็มาน้ำสายหนึ่งสายแหนนจั่งซี้ล่ะ ดวงของเฮามันมากับมันมากับคนที่เหมือนเหมือนกันกับเรา มันมาในรูปแบบเฮาเป็นคนคล้ายๆกัน มันมาในรูปแบบเป็นกัลยาณมิตร ในรูปแบบที่เฮาเป็นคนคล้ายเคียงกัน ถ้าศีลเฮามันบ่เสมอกัน มันก็จะเป็นเพื่อนกันไม่ได้ ถ้าศีลเฮาบ่เสมอกัน เฮาเบิ่งเฮา พวกเจ้าเบิ่งข้อย พวกเจ้าก็สิซังข้อย แต่ถ้าศีลมันเสมอกัน อ่า เฮาเบิ่งกันเนี่ย เฮาจะเกิดความเมตตา เกิดความฮัก เกิดความห่วงใย เกิดความปรารถนาดีต่อ ต่อกัน เขาเอิ้นว่าศีลมันเสมอกัน มิฉะนั้นแล้ว ถ้าพวกเฮาศีลเสมอกัน พวกเฮาก็ทำต่อไปค่ะ อย่าลดโตพวกเขาไปอยู่ในพื้นที่ที่ตกต่ำ เฮาต้องดึงตัวเฮาขึ้นมาในพื้นที่ที่มันสะอาด ที่มันดี ดีสะอาด จิตใจผ่องใส จิตใจบ่มุ่งร้าย บ่มุ่ง บ่มุ่งมาดอาฆาตกับใคร จิตใจเราคิดดี ขัดเกลาจิตใจของเรา สิ่งดีๆพร้อมที่จะมอบให้กับเราเสมอเจ้าค่ะ แม่หนูนาก็หวังเช่นนั้น คนของของฉัน เมื่อเขาเห็นฉัน เขาก็จะได้โชคดีกับตัวฉัน ฉันจะ ฉันอยากได้หวยดีๆ หวยดังๆ ก็บ่แม่นมาบอกแฟนคลับแฟนเพจให้เป็นคนบ้าหวยเด้ แต่มันเห็น มัน มันเห็น มันเห็นภาพที่เวลาเราขออีหยังซี้ เราขอด้วยใจบริสุทธิ์จั่งซี้แหม อ่า มันก็เลยขึ้นเฮ็ดให้เราได้เห็น มันมาสองงวดตรง เพราะสิ่งที่เราปูทางนะ คือบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ ไม่ได้อยากไปขอหวย อ่า เพื่อเป็นไปในทางที่ไม่ดี แต่เราอยากลองขอหวยให้เป็นไปในทางที่ดี เกิดกับอีกหลายๆคน คนหลายๆคน
Det här är inte så mycket. Det här är inte ens
<coughs>
min pinky.
Hur gör man sin mat?
โอ๊ย ปวดแข้ว
Och jag köpte inte heller.
ข้อยก็นึกว่าเลขมันออกมื้ออื่น ข้อยนึกว่าเลขมันออกวันที่สามสิบเอ็ด ข้อยก็นึกว่าเลขมันออกมื้ออื่น มันละออกมื้อนี้ ข้อยก็เลยมาไลฟ์สดบอกแฟนเพจว่าซื้อเลขแปดเก้าเด้อเด้อ งวดที่แล้วมันห้าแปด งวดนี้มันแปดเก้า บัดทีนี้ข้อยไปเห็นเลขสี่ตัวเดียวอยู่กับ อยู่กับ อ่า อยู่กับ เดี๋ยวก่อนเด้อ อยู่กับเฟรนช์ฟราย เลขสี่ตัวเดียว โจ่งโก้งอยู่ อยู่กับเฟรนช์ฟราย เลขข้างบนมันออกสี่สี่ มันบ่เลขสองตัวสี่สี่ เฮาบ่แม่นคนเล่นหวย
Det är dumt att säga den här mycket.
อืม
Det är det inte.
Ska man äta nu?
แค่มันข่อยเสียดายแต่ว่ามันเฮ็ดให้ข่อยเห็นภาพพี่น้องเฮ็ดให้ข่อยเห็นภาพเอาละว่างวดนี้ไม่เป็นไรหรอก เพิ่นแค่มาสะกิด สะกิดให้ให้ฉันเนี่ยรับรู้ว่า งวดหน้าถ้าขอพรขอหวยนะ ก็ขอแล้วให้มันเป็นความจริง แล้วให้ลูกไปบอกคนเด้อ เหมือนกับเพิ่นเฮ็ดให้ภาพเห็นชัดเจนว่าคำพูดที่มึงขอพ่อมาพ่อให้เองแล้วนะ จั่งซี้แหม งวดหน้าเอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะขอให้ถืกอีปู่เอ้ยปู่จ๋าขอให้ลูก
Vad är
อันบอกขอเลขเพิ่นให้ถูกหวยเด้อปู่เด้องวดต่อไป สวัสดีค่ะบ๊ายบายทุกท่าน
Han måste inte
ปิดตัวไหนเนาะอีแม่เอ้ยปิดใส่ในปฏิเนี่ย ปิดไปทางไหน ทำไมปิดไม่เป็น